นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
อ้าวกดอัดต่อแล้วครับ
เยี่ยม
Part สองหรือว่า part ที่เท่าไหร่นะ
ไม่รู้ครับ
<laughs> part นี้ก็ยาวเลยอะ
เออคุณดีวาครับทางขวาผมให้คนครับแต่ทางซ้ายผมเอง
ตอนนี้จะทำ quest แบบตัดเร็วอ่ะ แบบจะ
แต่ว่าก็
อุ้ยได้แอปเปิล
เงี้ยแค่มาตัดออกอะไรเงี้ย
เจอแอปเปิล
เออ
quick cut quick cut
โอ้ยนี่
เฮ้ยเหี้ย
นี่เสียดายมันขาดลูกเคียวไปนะครับเนี่ย
แตก
เฮ้ยเสียง
เกี่ยวหาย
ตารางขึ้นทีละ
มันน่าเรียกลูกเคียวกับลูกแชมป์มานะครับ
แล้วใครมาตีเราออกวะเนี่ยโอ้
อ่า
เอ้า
นี่ของไฟทำไซ
ตีอะไรดูดิ
เอ๊ะมาแล้วโอ้
ป่ะ เอาเบิร์ดมาอีกแล้ว
โหลึก
เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวผมไปหาไอ้นี่ดีกว่าพี่พี่หาทางไปว่าถ้าผมเจอลาวาแสดงว่าผมใกล้ใกล้ทาง
แต่นะเนี่ย หล่นนะ
โอ้เขาอยู่ทำอะไรกันข้างล่างนะครับ
เรียกเคียวมาเคียวมัวแต่เล่นเกมเฮชอยู่
ครับ ผมไม่โหลดแน่นอนตอนนี้ ครับขยับขยับโอเค
โอเค อ๋อผมเจอทางแล้วนี่นี่ทางนี้พี่เวิร์ดทางนี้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 
นะ
ถอยหลังถอยหลังมาทางถอยหลังมาถอยหลังมา
เจอฐานแล้วตรงเนี้ย
มันแค่ทางครับนี่ตรงนี้ผมจะพาไปหาของแล้ว
อ๋อ เราไม่เห็นนาย
ถอยหลังสุดๆเลยออกมาเลยออกมาเลยออกจากจากตรงนั้นเลย
อ๋อออกมาเลยใช่ไหม
ครับผม
นั่นเขาไปลุยกันแล้วครับเนี่ย
โอ้โห ขับรถ หาเบอร์บิงได้คนละที่กันคนละที่กัน
เออ ต้องโชว์เหนือแต่
ทางนี้ทางนี้
อ๋อทางนั้นเหรอผมไปแล้ว
ไม่ไปขุดเพิ่ม
อ๋อคุณเพิ่มเหรอโอ้จัดไปจัดไปจัดไป
เออ เพราะตรงนั้นมันมันยัง
โอ้ทางนี้ทางนี้ทางแม่งโคตร
เนี่ยผมผมจะพาพามาหาเลสตอ
จะเอาเหล็กอะจะเอาเหล็ก
โอ้ยเฮียนี่มันช้ามาก
โอ้โหลงมาลึกเลยนะเนี่ย
ทางผู้ชม ตอนนี้เราลึกมากครับเราเรามาถึงชั้นเรา
เฮ้ยนั่นนั่นเข้า dungeon เดิมมั้ยน่ะถ้ำเดิมเหรอไหม
โอ้ลึกมากเฮ้ยมีในต้น
เห็นได้ยังเห็น
ในต้นใครมีเหล็ก ใครมีเหล็กขุดเลย
เนี่ยผมเดียวเนี่ย
เลยจัดเลย
จัดเลยครับได้ประตูเซเว่นแล้วครับบ้านเราหรูแล้วครับ
โอ้โห นี่มันขุมทอง
เฮ้ยใครยิงวะ
เดี๋ยวนะ
ใครยิงวะใครยิงวะใครยิงวะ
ตีกับสเกลตั้ง
เร็วเร็ว
เออตาย
อารมณ์ dungeon เขามีใครมาแกล้งยิงกันอยู่แล้วครับ
เร็ว ไก่ เดี๋ยวผมไอ้นี่เพิ่ม ทอสทอส
เออเออเดี๋ยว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 แต่เอ creeper สวัสดี
พี่จะเอายางมัน
เล่นสลามนี่หว่า
เอ้ยใครเอาท็อตมั่งเราไม่มี
ผมเอาผมเอาผมผมนำผมขอเอา เดี๋ยวเมื่อกี้ขอคุยกับ creeper ไปหนึ่ง
ผมขอเอา
ผมก็เอาผมก็เอา
ใช้คำไม่ถูกนะครับผมขอเอาเนี่ย
พี่ โอ้ redstone แล้วแหลมเป็ด
เอาไก่ไปไหนวะ ไก่มาเนี่ย
เอาใครตายอ่ะ
เอา ตกจากที่สูง
นี่นี่
กรรม
โอ้สาวสามอันแหลมเป็ด
นี่หกสี่อัน
อุ้ยค้างคาวผมต่อยหน้าเลย
โอ้ทำนี้ ทำผู้สมโอ้
พี่เบิร์ดเอาพี่
เอ้าเอ้า
โอ้
เขาอยู่ส่วนไหนของถ้ำกันวะครับ
ลึกเลยครับ
โอ้โหดีนะ
ลึกเลยครับ
ลึกมาก
ลึกกว่าที่ผมลงไปกับไม้เมื่อกี้เหรอ
โอ้ถามพี่เบิร์ดด้วยเลย <laughs> เป็นไง
สุด
มีคีเป้ด้วย
คีปี้
เฮ้ยเลโตนเลโตนเลโตน
มีคีปี้ด้วยครับ
เฮ้ย creeper creeper มาคุณดีวะ
เฮ้ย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 เชี่ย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 
อ๋อแล้วเขาลงไปไม่ปักทอสกันเหรอครับนั่น
ผมกำลังขุด redstone ปากเลยเนี่ยกำลังขุด redstone อยู่เลย
โอ้ยลงไปลึกนั่นน่ะ
เฮ้ย
มันยังไม่
เฮ้ยมันตามผมคนเดียวเลยว่ะ
แบบ
เฮ้ยมันตามคนเดียวเลยทำไงดีวะเนี่ย
โอ้โหยิงธนูไม่โดนเลยว่ะเซ็ง
เฮ้ย diamond diamond diamond
โอ้เขาลงไปลึกนะครับนั่นน่ะ
เฮ้ยเออข้ามไป
ไงเราเจอ diamond นี่
เฮ้ย diamond เย็ดมอน
diamond
Diamond เยดมอนคืออะไรครับ diamond เยดมอน
เฮ้ยไม่ไอ้นี่ขุดไม่ได้อ่ะ
ไอ้นั่นมันไม่ให้ขุดต้องต้องเพชรต้องเพชรเท่านั้นครับ
โอ้ว่า diamond
ต้องเพชรเท่านั้นที่ขุดไม่ต้องต้องเป็นเหล็กเท่านั้นที่ขุดได้
เอ้ยโอ้ย
โอ้โหกูแจนลั่นลั่นทุ่งเลยเฮ้ยแต่แจ๊ดมาใกล้ๆแล้วแหละอืมเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่นี่ iron อยู่ตรงนี้ iron เรียเลย
มีเสียง Enderman ด้วยว่ะครับ
พี่ชี่
อะไร
คิดถึงจังเบยไม่เห็นตั้งนาน
คิดถึงลูกพี
ลูกลูกพีช ขาลูกพีชดีกว่า
เอออะไรยิงอะไรยิงอะไรยิงใครใครยิงอะไร
เฮ้ยใครยิงมาไหนวะ
จริงๆจากใต้น้ำผมไม่อยากสนใจมากออกดีกว่า โอ้นี่นี่นี่โอ้โห dungeon ห้องโถงครับ รอมันนาน เพราะมันจะพาไปที่ที่ลึกกว่านี้ได้อีก
มาแล้ว
เอาปลาเบิร์ดโดนอีกแล้ว
ออกมาปุ๊บพี่เบิร์ดหลุดเลย
เอามาถึงคุณเบิร์ดหลุดทันทีเลย
<laughs> นี่แหละข้อดีของเกาะเยอะเอาอะไรอีกอะเอา
ผมจะเอาถ่าน
ฐานเอาฐาน
เอาฐาน
ถ่าน
<laughs> ผมจะเอาฐาน
อุ้ยชื่อ
นี่ได้เจอทองด้วยโอ้โหแหลมเป็ด ขอละ
โอ้ยโอ้ยทำไมมัน frame rate มันตกขนาดนี้
frame rate เท่าไหร่กูจะ
เมื่อกี้มันตกเหลือสิบครับ
ผมก็ประมาณนั้นแหละ ผมเหลือตอนนี้เหลือยี่สิบสี่ยี่สิบ
ตอนนี้กลับมาเป็นหกสิบแล้ว
ไม่ frame rate ผมตกจังวะ อ๋อผมเปิดเซิร์ฟด้วย
เออก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟด้วยไง
โอเคเดี๋ยวเรามีอะไรหรูๆมาอวดพวกพี่อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
มีอะไรวะ
<laughs>
เฮ้ย
อะไรอะไร
ตกใจ
<laughs> ตกใจอะไร
ตกใจอยู่ดีโผล่มาจากใต้ดินเลย
ทำไมผมได้ยินเสียง Enderman ตลอดเลยวะ
เดี๋ยวแถวนั้นแหละแสดงว่า
เรามาขุดดินอีกนะครับ
อย่ามาฟุกฟุกแถวนี้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่ Enderman ผมว่าน่าจะเป็นแมงมุมนะ
เออดัง
ไม่ใช่ถ้าแมงมุมมันต้องเสียงซดมาม่าดิ
ซื้อ
เอาแล้วคุณขึ้นยังไงล่ะคันนี้
เฮ้ยคุณจะรู้ได้ไงว่าเป็นเก็บมามา
นั่นไงเสียงซดมาม่ามาแล้วนั่นนะ
เออใช่ Enderman
มา ผมก็ได้ยินแต่ผมเฉยๆแล้ว แต่จะแปลกใจอยู่ทำไมเมื่อกี้มันกระโดดกัดแรงจังวะ
เอ้ยเมื่อกี้เสียง
มาแล้ว
Enderman จริงด้วยครูแจ๊สเนี่ย
เฮ้ย
ไม้ยังอยู่
ลำเป็ดลำเป็ด เจอลำเป็ดครับ
เฮ้ยนี่มันหินมันหินลาไม่ใช่เหรอ
ลำเป็ดลำเป็ด
นี่มันหินลาไม่ใช่เหรอ
มันเป็นมันเป็นเพชรหรือเปล่ามันไม่ใช่เพชรหรือเปล่า
ไม้อยู่ไหนอะไม้อะ
ฮะ
นาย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 ไปคุยกับพวกเขาน่ะ
ตอนนี้ไงลาปิสลาปิสไง
บ้านบ้านเราอยู่บ้านพ่อกับเรือน
ลาปิสอะหรือว่าแลมเป็ด
เฮ้ยผมทำกล่องค้าไปตรงนี้นะ
อ๋อ
เราอยู่นอนอยู่บ้านพ่อกับเรือน
เฮ้ยนายเราทำกล่องค้าไปตรงนี้นะนาย
โห กู้งานเหรอ
มันแปลว่าลาปิสหรือว่าแลมเป็ดนั่นเอง
ลาเต้ส
ผมเรียกว่าแลมเป็ด
แหลมเป็ด
แเป็ด
เรียกง่ายดิ จำง่ายด้วยอีอีแลมเป็ด อือหืออือหือเป็นเกย์เลยขุดทองอือหือ ไมค์ครับนี่มันเป็นจริงๆ
เอ้าเฮ้ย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 น้ำแตกน้ำแตก
ฮะน้ำแตก
อะไรนะ
นี่ไงผมทำเขื่อนไว้อะแล้วก็ไปตีพังกันนะมันแตกตอนนั้นละ
อ๋อตกใจอยู่ๆอะไรน้ำแตก
แตกแตก
ตอนนี้หนีกันเหนื่อยหน่อยแหละ
โอ้ยปวดบ้าตายเอาต้องกลับขึ้นฐานแล้วเนี่ย
อะ
ไปต้องกลับขึ้นไปข้างบนละไปไปคราฟแล้ว
กลับขึ้นบนแล้วเหรอ เดี๋ยว
เฮ้ยไม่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 มีเรามีไม้อยู่เราเราเตรียมไม้มา
เฮ้ยนี่ผมทำกล่องค้าไปแล้วนี่ไง มานี่นี่
ผมเตรียมไม้มา
มีอะไร
คุณกิตเนี่ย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 
ทำโต๊ะครับทำโต๊ะครับเออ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 
นี่ไง
โอ้แหละเป็ดนี่เนี่ยเดี๋ยวทุกคนนี่นี่ดูในมือผมก่อนนี่นี่
ได้แล้ว
นี่นี่ครบเลยเนี่ยเนี่ยโอ้โหครบเลย
โอ้โหแหลมเลย
ครบเลยน้องพีทอยู่ข้างบนคน เดียวเลย น้องพีทกับพี่ไม้มาแล้ว
อ้าวตาเบิร์ดมาแล้ว
เอาพี่เบิร์ดหลงเนี่ย
แล้ว
อย่าพี่เบิร์ดหาไม่เจอ
อ้าว ไปไหนไปไหนหมดแล้ว
ลองเดินแถวๆตามคือลงมาเรื่อยๆพี่ลองลงมาเรื่อยๆถ้าทางไหนพี่ไม่คุ้นก็ลองเดินมา
หมดแล้ว ได้ยินเสียงอะไรขุดด้วยครับ
เนี่ยฟังตามตามตามเสียงด้วย
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะ
<laughs>
กับรายการจริง
เออเพลงคนเดียวครับหลุด
ตอนมามาด้วยกันนะ
หลุดตะกี้แล้วก็หายไปเลย
หายไปเบยนะครับ
หายไปเลยฮะ ไม่เป็นไรเราเก่งนะฮะโอเคเรา อยู่ได้นะครับคนเดียวเราก็อยู่ได้นะฮะเฮ้ยเจออะไรเราเจอผู้มาครับ
เราต้องทำแคมป์ครับเราต้องทำแคมป์
ไหนอะไหนไหน เฮ้ยไหนโอ้ยเยี่ยมแบบเป็ด
ตอนนี้ตอนนี้กำลังทำแคมป์ครับ
แคมป์ขุดของเลย
อ๋อไอ้ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาน้ำแตก
ใช่ครับน้ำแตกตรงนี้
เอออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำแคมป์ก่อนทำแคมป์ทำแคมป์
นี่นี่นายมีทองตรงนี้แล้วก็มีอันนี้ด้วยลาปิด
ลาบเป็ดลาบ
มีลาปิดด้วยแต่ว่าใช้ลาปิด
ลาบเป็ด
ไม่ใช่
แล้ว
ลาปิดไม่ทำอะไรอ่ะ
ทำเปลี่ยนสีขนแกะแล้ว
อ๋อ
อ่า
เอาเราทำหีบให้พวกนายแล้ว
เอ๊ะผมเล่นผมเล่นไมค์ครับไม่เป็นนะสอนผมด้วย
จะได้รักษาของได้ก่อนตาย
เออเก็บของไว้ก่อนตายจะได้มาจบตรงนี้
เดี๋ยวเก็บ
ทำเตียงทำเตียงด้วยทำเตียงด้วยเวลาตายก็เกิดตรงนี้
นี่แคมป์แคมป์แคมป์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีเพชรใช่ไหม เดี๋ยวตรงไหนแล้วที่เจอเพชรเมื่อกี้เอ้ยตรงไหนพี่วัดอยู่ไหนเมื่อกี้
นี่ เนี่ยมีนี่ รับ
ตรงนั้นใช่ป่ะ แสดงว่าถ้าผมขุดซิกแซกไปอีกก็จะเจอเพชร
ใช่ เดี๋ยวเราไปสำรวจทางโน้นนะมีอะไรบ้างโอ้โห มีไฟครับ แล้วก็ตันฮะ เฮ้ยโอ้ข้างล่าง เป็นถ้ำ ลงไปสู่เบื้องลึก
ลงไปสู่เบื้องลึกนั่นรูตูด
ลงไปสู่ลึก
มันเป็นทางไปสู่เบื้องลึก
เอ้า เมื่อกี้ทำสติ๊กไปแล้วนี่หว่าสติ๊กหมดเหรอเนี่ย
จะให้ลงไปไหนวะเนี่ย ทางมันเยอะเหลือเกินนะท่านผู้ชมและที่เคารพรักท่าน
โอ้โหเรียกซะแบบโคตรโบราณท่านผู้ชมที่เคารพรัก
โบราณ
ณแหล่งนี้ที่พักจิต
โนนั้นเขารู้
จุกจุกลู
ผมพอแล้ว
เอาเขาไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ แล้วเขาจะกลับขึ้นมายังไงอ่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ ลืม bye bye
เอา
bye
ไปแล้วเหรอ
นายนาย
ไปไหนอะ
ใช่ไหม
เมื่อกี้ผมไปเมื่อกี้ผมไปขี้มาแบบแสบตูดมาก
เอาขี้มาไม่บอก
กิน
ไม่ฝากขี้ด้วย
ถ้าคุณฝากขี้ผมเอาอะไรไปขี้อ่ะผมจะขี้ขี้ของผม
ไอ้นายตั้งตรงนี้กว้างมากเลยทำใหญ่
ถ้ำใหญ่ๆถ้ำถ้ำใหญ่ๆมันกว้างหรือว่าตูดตูดหรือถ้ำตูดตูดบาน
ตัวบานครับตัว
เฮ้ยขอขอนะทองทองนี่ใครแย่งผมนะขอขอ
ตูดบานจานดาวเทียมโอเคบ๊ายบาย
มันมีทองอีกเฮ้ยดูมาดู
เอ้าทองเราคนตรงนี้หายไปแล้ววะ
เฮ้ยพี่ชี่
หลับ
พี่ชี่อยู่
หลับไปแล้ว
ชี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
พี่ชี่พี่ชี่หลับ
หลับไปแล้วสงสัย
พี่ชี่
หลับหรือว่า
ชี่
ขึ้นไปนอนขึ้นไปขึ้นไปนอนปลุกปั้มพิชชี่ดีกว่า
วับ
ปลุกปั้ม
ตอนนี้ครับผมจะมาปลุกปั้มพิชชี่นะ
เออว่ะคิมมี่ก็ลากผมเหมือนกันว่ะ
เออผมก็โดน
เขาลากไป
สงสัยลาบออกรายการมั้ง
เยสผมไม่ควรปปั้ม
ไม่
ลาบออกรายการสดเขาไงที่เป็นวิทยุอ่ะ
อ่าเราก็ทำรายการสดว่ะ
ผมว่าปั้มพิชชี่นะครับตอนนี้ผมก็ปั้มแล้วอ๋อตับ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 
นายทำนะ
ครับตับ bye bye ไปกับการตับตับนะครับ bye bye
คุณกิตผมขุดทางคุณจนทะลุไปแล้ว
มามาพิชชี่ละ
คาดว่าเฮ้ยมีโตนด้วย
เฮ้ยไม่ไม่เตรียมข้าวมากินหิวข้าวอ่ะ
เด็กมาขุมครับอ่าท่านผู้ชมฮะที่เคารพและยิ่ง
ยังยังยัง
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก
ผมขออ่าคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะฮาร์ดดิสจะเต็มแล้วนะครับ
ครับผม
ฮาร์ดดิสมันจะเต็มแล้ว ครับเราน่าจะมี part สองนะฮะ
เนี่ยผมว่า part เดียวนั่นก็ part สอง part สามแล้วแหละ
ครับผมเมื่อกี้มันประมาณแปด part ไอ้
โอเคครับ บาน
บานบานตอนนี้เรานอนกับพิชชี่แล้วสบายใจอ๋อ อู้ ตับก่อนตับตับตับ
ตอนนี้เราตีทองไม่ได้อะ
เอาเจอน้ำ
ว่ายน้ำนะครับ
โอ้สาธุว่ายน้ำทุย
เฮ้ยผมหาของกิน
นายไม่ลงมาข้างล่างเต็มเลยผมตาย
ไหนอะคุณกิตมาเอาดิ
นี่เยอะ
นะ
มาก
มาเอาของกินนี่
เดี๋ยวเราทางให้ ปุ๊บตก
แอปเปิลสองลูกเยี่ยม
อ้าวบุกแม่งเลย
โอเคครับKruJazzGameไว้เท่านี้ก่อนนะฮะไม่ไหวแล้วฮะที่ที่เต็มแล้วด้วยแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้ว <laughs> โอเคครับไว้เท่านี้ครับกล้องกล้องทางนี้หยุดหยุดแล้วนะบ๊ายบาย
เราหยุดนานแล้ว
บ้าน